ก็แบบ primary ใช่ป่ะตอน primary จะอยากจะบอกว่า outdoor คือดีแบบดีมากๆดีกว่า secondary อีกคือเขาให้ไปแบบจำได้ปีแรกที่เข้ามาให้ไปอยุธยาแต่ฉันไม่ได้ไปเพราะตอนนั้นกลัวเรือหรืออะไรสักอย่างแต่อันที่ฉันไปอ่ะคือได้ไปเชียงใหม่แล้วเขาให้ไปแบบไปนอนอยู่ในหอของโรงเรียนหนึ่งใช่ป่ะเสร็จแล้วก็จะมีวันหนึ่งอ่ะเขาพาไปขึ้นดอยแล้วไปนอนแบบบ้านแบบชาวบ้านแบบคนแบบที่อยู่บนดอยเลยแล้วแบบตื่นเช้ามาก็จะเขาก็ทำกับข้าวให้กินแล้วคือแบบอาหารอร่อยมาก อันนั้นก็คือแบบเชียงใหม่แล้วก็มีพาไปแบบ night market อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนนั้นอ่ะมันดีแบบดีมาก เสร็จแล้วพอตอนไปกาญนะก็ไปพวกแบบ Hellfire Pass แบบพวก history อะไรประมาณเนี้ยแต่จำได้ว่าน่าจะได้ไปกาญจนบุรีอ่ะสองรอบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละอันนั้นก็คือตอน primary
ฉันตื่นเต้นมากเพราะว่าอย่างโรงเรียนไทยที่ฉันไปก็จะไปครั้งคืนแค่2 คืนอย่างมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่นี่คือแบบ5 วันเต็มๆแล้วแบบมันดีที่ว่าอันนี้คือมันเหมือนไปเรียนรู้แบบ skill จริงๆอะคือแบบ outdoor แบบ skill แบบผูกเงื่อนอะไรเงี้ยมันก็มาโดยอัตโนมัติเลยแบบเวลาสร้างเรืออะไรเงี้ยคือมันแบบมันได้เล่นโดยที่ไม่ถูกแกล้งอะมึงแล้วเราก็แบบได้ใช้เวลาแล้วได้ใช้แบบ
อืม
ฝึกจริงๆแล้วแบบโปรแกรมอะไรของแต่ละเยียก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าช่วงเยียแรกๆก็โหดเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนเป็นช่วงปรับตัวอะไรเงี้ย
ไม่ด้วย แบบเธอพูดถึงปรับตัวใช่ป่ะฉันว่า outdoor ก็ช่วยอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไปอ่ะเขาจะ mix กลุ่มไม่ให้เราอยู่กับคนที่เราแบบอยู่ด้วยอยู่แล้วอ่ะจะทำให้เราแบบหาแบบอาจจะได้เพื่อนใหม่กลับมาอาจจะแบบรู้จักคนนี้มากขึ้นหรือไม่ก็แบบได้ทำกิจกรรมที่เราไม่ได้ทำโดยปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เมื่อกี้จะพูดเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนแบบพอเราไป outdoor ใช่ปะ ปกติเราจะอยู่แค่กับเพื่อนเราเองใช่ไหมแต่พอเราไป outdoor อย่างที่มินบอกคือเขาคละกลุ่มกันแต่ทีเนี้ยเหมือนเราได้รู้จักเพื่อนในเยียเรามากกว่าเดิมอะแบบคนที่ไม่เคยคุยกันอะไรเงี้ยก็คือแบบได้คุยกันจากที่คิดว่าเป็นคนแปลกๆก็เป็นคนแปลกๆจริง
อืม
แบบเหมือนกับเขาแบบสอน skill ใหม่ๆที่ไม่ใช่เดิมๆอ่ะถ้าเป็นของเข้าค่ายไทยก็คือเขาแบบผูกเงื่อนเข้าแถวก่อไฟ อันนี้คือแบบอย่างที่เท่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียนมาแล้วได้เรียนรู้จากการ outdoor นะ paddle board ก็ใหม่แล้วก็ ตั้งเรือก็ใหม่ เรียนการตั้งเต็นท์เรียนยิงธนูทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบมาใหม่หมดเลยแบบเอา
เออเออ
มึงคือครูเขาให้เราแบบ ฝึกจริงๆให้เราลองจริงๆอ่ะคือไม่เป็นอะไรเขาก็บังคับให้ทำหมดเลยแล้วคือแบบฉันว่ายน้ำเกือบจมน้ำตายจ้ะฉันคือมันไม่ใช่เรื่องแย่คือเหมือนกับเขาก็คือจะไม่ช่วยจริงๆจนกว่ากูจะแบบรูปลงไปแล้วอ่ะแล้วเขาถึงจะแบบ
อืม
ใช่ใช่ตอนเยีย9ที่ไประยองปะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
แล้วกูก็ยืนอยู่ตรงนั้นกับมึงเพราะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น เราก็แบบเอาไงดีวะอีปอก็แบบกูว่ายน้ำไม่เป็นกูไม่อยากว่ายน้ำแต่อีปอไปแล้วแล้วกูกับกิฟก็แบบ
อย่างเงี้ย
ไม่คือ
อะไรวะ นั่นแหละ
Yeah.
ไม่เข้าใจพอยต์ของการที่แบบให้กูว่ายน้ำโต้คลื่นโต้ลมไปแล้วก็ว่ายกลับ
อ๋อเออใช่ใช่
อุ้ยแต่ชอบมากนะ
มันต้องฝึกว่ายน้ำมันต้องฝึกว่ายน้ำแล้วพอทุกคนพอบางคนทำไม่ได้ใช่ป่ะแล้วก็โอเคโอเคถ้าคนคนไหนทำไม่ได้ก็มาเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำที่สระกูแบบทำไมมึงไม่ให้เขาว่ายที่สระก่อนแล้วดูว่าเขาไหว
ให้เราลองก่อนไงแล้วเขาให้เราลองก่อนเออแล้วก็แบบที่ชอบมากนะตอนเยก้าคือมันคล้ายๆไตรกีฬานิดนึงคือแบบเหมือนกับปั่น
ไม่ให้ อืม
เออชอบมาก
จักรยาน แล้วก็แบบมาอย่างนี้แล้วก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็อะไรต่อ
อืมอืมอืม
มาก
มันมีทั้งจักรยานทั้งวิ่งบนทรายแล้วก็อะไรนะตอนนั้นเราทำอะไรกันอีกว่ายน้ำด้วย
อืม
กูชอบวันที่ได้ไปปั่นจักรยานแล้วได้แวะเซเว่นที่สุด
อืม แล้วก็อย่างหนึ่งคือเหมือนกับเป็นเพราะมันสนุกมากแล้วพอแบบมันเหนื่อยมากแล้วเรามานั่งคุยกันอะคือแทบไม่มีใครจับโทรศัพท์เลยจ้าคือแบบบางที
เออชอบมาก
เออจริงจริง
หลังๆคือเขาจะยึดโทรศัพท์นะแต่แบบคือบางทีมันไม่จำเป็นด้วยซ้ำคือเขาแบบให้เวลาเล่นโทรศัพท์ก็ไม่มีใครไปเล่นโทรศัพท์แล้วอะก็คือมันนั่ง
อืม
มึงเขา
เล่นกัน
อืม
ไม่ได้ยึดป้าตอนเยียเก้าอ่ะ
ไม่ได้ยึด
ตอนเยีย
แบบไม่ให้ใช้นะอะไรเงี้ยแต่คือเหมือนตอนนั้นเราก็แบบพอมันเป็นเวลาพักใช่ป่ะเราก็ไปหาอะไรทำกันอะบางคนก็แบบไปนั่งเล่น
11 สอง
อืม
โนอูโนกันบางคนก็แบบไปเดินเล่นไปนั่งชิลกันตรงริมทะเลอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนไปหาอะไรทำอะ
แต่บ้านตอนเยียเก้ากว้างมากแบบวิ่งเล่นได้ทั้งหลังเลยอะ
อืม
อืมแต่แบบรีเจนอะมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรามีโอกาสที่จะได้ออกไปผจญภัยออกไปทำอะไรข้างนอก
อืมอืม
บ่อย เขาจะมีทริปนู่นนี่นั่นแบบตลอดอะคือทริปต่างประเทศก็มีทริปในประเทศก็มีคือไปแบบ history trip อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
มันชอบมีพวกแบบ ski trip อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแบบระวัง
แล้วก็มีไอ้นี่ไง Round Square อะที่จะแบบไปต่างประเทศได้เหมือนไปมาเลเซียไปหรือว่าเที่ยวในไม่ได้เที่ยวหรือว่าแบบไปในประเทศก็พวกแบบภูเก็ตไป
ใช่
paddle boarding เป็นอาทิตย์หรือ
ไปสวิตเซอร์แลนด์มา
เออใช่เจนไปสวิตเซอร์แลนด์เงี้ยไปปีนเขาไปนู่นนี่นั่น
โรงเรียน ชอบจัดทริปที่แบบให้เราไปแบบทำกิจกรรมแบบ adventure แล้วก็แบบ
อืม
ไปช่วย <laughs> เอาติดคอไม่น่ากินป๊อกกี้เลย <laughs> ไปช่วยแบบว่า <laughs> service แบบชาวบ้านอะไรเงี้ยคือแบบทำอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อสังคม
อืม